โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกของหนู มีมาสคอตหมีไดโนเสาร์มาให้กำลังใจ ที่ชั้นสามห้องคลองไผ่อาคารพิเคราะห์และบำบัดโรคโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พลเรือตรีอานันท์นิ่มนวลผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พร้อมทีมกุมารแพทย์และคลินิกวัคซีนเปิดให้บริการวัคซีน Pfizer ฝาสีส้มเข็มแรกให้แก่เด็กอายุ ห้า ปีถึง สิบเอ็ด ปีในกลุ่มเด็กที่มีโรคประจำตัวมาเข้ารับบริการจำนวน หนึ่งร้อย คนและนัดฉีดเข็มที่สองห่างกัน แปด สัปดาห์ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการฉีดวัคซีน Pfizer ฝาสีส้มเข็มแรกทางโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือได้จัดทีมกุมารแพทย์และทีมพยาบาลให้การดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ผู้ปกครองสมัครใจพาเด็กมารับวัคซีนตั้งแต่เช้าโดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแต่งชุดมาสคอตเป็นตัวหมีตัวไดโนเสาร์และตัวการ์ตูนอื่นๆเต้นแบบเย้ายวนน่ารักบางคนสวมหมวกเป็นรูปการ์ตูนชูป้ายให้กำลังใจเพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมให้กับเด็กๆได้สนุกสนานและผ่อนคลายไม่เครียดและพร้อมที่จะฉีดวัคซีนโดยไม่มีความเกรงกลัวแต่อย่างใดด้วยการจัดห้องฉีดวัคซีนแยกต่างหากเพื่อป้องกันการมองเห็นของเด็กคนอื่นๆเป็นการลดภาวะการเกิดอุปทานหมู่ ส่วนขั้นตอนการเข้ารับบริการนั้นเมื่อมาถึงจุดบริการตรวจคัดกรอง เพื่อประเมินสภาพอาการหากสามารถเข้ารับการฉีดได้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนมีการเซ็นใบยินยอมของผู้ปกครองจากนั้นจึงรอเข้าห้องฉีดวัคซีนและฉีดเสร็จแล้วจะสังเกตอาการประมาณ สามสิบ นาทีก่อนให้กลับบ้านได้ และที่ประทับใจของน้องๆหนูๆและผู้ปกครองที่มาเข้ารับบริการฉีดวัคซีนในวันนี้ได้แก่การเอาใจใส่ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และคณะที่มาเยี่ยมให้กำลังใจมอบของขวัญและจัดให้มีมาสคอตหมีและไดโนเสาร์ซึ่งเป็นขวัญใจของเด็กๆตลอดจนเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลยังอดใจไม่ไหวที่จะเข้าไปโอบกอดขอถ่ายรูปและเซลฟี่ตัวเองกับหมีน้อยน่ารักจนมีการทายกันว่าเจ้ามาสคอตหมีน้อยน่ารักตัวนี้เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่ มาเปิดโฉมเอาตอนสุดท้ายหลังจากเสร็จงานแหมถ้าเป็นลมพบว่าเป็นพยาบาลสาวของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือนี่เองถึงกับต้องพัดวีละให้น้ำกันเลยทีเดียว น้องๆหนูๆพบกันอีกครั้งเข็มที่สองในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน